ไอ้ดำ
สวัสดีครับ
ไอ้ Arty
วันนี้มาอยู่กับช่อง Artyเก วันนี้เราจะมาเล่นเกมเอ่อขี้ก้างตีกันนะครับ ไปเล่นกันเลยครับ
มันมีคนบ้าที่ไหนอัดคลิปตีสองครึ่ง
เลือกเลือกเลยครับ เลือกบ้านเลือกเลยช่างแม่ง เฮ้ยฉันตีขาแดงนี่นี่นี่อู้อู้อ้าอ้าอ้า
มูราสกิ เออ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ พ่นไฟ
อ้า หลบได้ดิจิตัลโอ้อากาอุกาเอ๊ะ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 ยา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 อู
มันเป็นบ้าเปล่าวะ พ่น้ไฟ
ว้า
ดูมันเล่นเด้
อุ้ยวันนี้หอกในตำนานหอกในตำนาน
พุ่งหนี ตำถ้าตำไม่ได้มันจะไม่ละเอียดเข้าใจไหม
ยูปี้
นี่ก่อน
ยุยยุย
เรียกผมว่ารีวาเอ็กซ์แมนหนีเอ้ยไม่ถึง
อุ้ยวิ อุ้ยมันเหมือน
จิ้มไม่
จิ้มไม่โดนจิ้มไม่โดน
ว้าว
จิ้ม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 
ไปแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เฮ้ยเออเออขาสีม่วงสีม่วงสีม่วงสีม่ว
ตาย ตาย มันขึ้นมาได้ไงอีกลงไม่ต้องไปแล้วหนี
ง สีม่วงสีม่วง
โว้หนึ่งช่องสุดท้า
อูอีอีอูอาอุยอาอูอีอุยอา
ย ว้าว อะไรของวายวะ
โอ้โหสปอนเซอร์ไม่เอาครับสปอนเซอร์สปอนเซอร์เฮ้ย วิผมผมเคยเป็นนักต่อยมวยมาก่อน
กล้วย กินกล้วยโอ้ยโอ้ยอาโออาโอ
ผมเคยเป็น หลุมดำหลุมดำ
กล้วย
อุ้ยกุ้ยอุ้ยเจ็บ
โอ้ยบูราซากิเอ้ยโอ้ยเอาไปเลยจิทานอสเอาไปเลย
เป็นไงผมมีถุงมือทานอนนะครับ
มือทานอสเหรอจะมาสู้กล้วยเอาไปเลย
จุ๊บปี้
ว้าว
จุ๊บปี้
มันสะท้อนว้าวว้าว
จุ๊บปี้ จุ๊บปี้จุ๊บปี้จุ๊บปี้
ว้าว กล้วยเออ
จุ๊บปี้ ยิปปี้
กล้วย
ตรุมตรุมตรุมเอ้า
เออ ไอ้กล้วย
กล้วย เคยเห็นเคยเล่นบูมแมลงเปล่า
เคย
นี่ไง นี่แน่
ขอบคุณมากส่งบินหนี
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เมื่อไหร่ก็แม่จบไปอ่ะจบสแปมสแปม
ไปแล้ว
สแปม เอาไปไหนแล้วอ่ะ สแปม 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 สแปมสแปม
ไปแล้ว
สแปม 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 สแปม
สแปมนี่มันปลากระป๋อง
เจอคนละสแปมครับพี่
อุ้ย
เคยเห็นเปล่า
ไม่เคย
ตื้อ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 
ไม่ให้มาไม่ให้กลับบ้าน เคยเห็นเปล่า
ไอศครีมกินไหมพี่ แซ่บๆตูม
แปะ เฮ้ยอย่าขึ้นมาดิ
ตูมตูม
กำลังเป็นหนุมานเลย
ตูม
เฮ้ยขอบคุณมาก
ตูม
จะไม่ลงมาละ
ไม่โดนเอ้ยจ้าพี่เช
วู้ น่าจะแปะไว้นะ
แอะ
หอกหอกหัก
ตู
ไอ้หอกหัก ไอ้หอกหักเอ้ย
เอ้ยเอ้ยสปอนเซอร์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 
สปอนเซอร์เป็นน้ำปะ กระบี่กระบอก
อูอีอีกระบี่กระบอง
กระบี่กระบอกกระบี่กระ
กระบี่กระบองอืออืออือ
กระบี่กระบอกอัดตัวอัดตัว
อือ
ว่าดูว่าไอเซนน้ำมู
ตุ๊ปีตุ๊ป
ว่าเกิร์ลว่าอยู่แม่กู
ี ตุ๊ปี
ไว้นะไม่ดูพี่น้ำมูว่าได้อยู่แม่กู สาธิจัดเลย
อุ้ยอัมเลเจนทานอส
ไม่ต้องมาทานอสตรงนี้
อัมเลเจนทานอส ตือตือ
เดี๋ยวเจอซานิด
มุลาซากิ
ไม่ต้องมางัดขึ้นเลย
ปิ ว ตือปลบเดจิตอน
อันติเออ
ตุ้ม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 ปล่อยพิษปล่อยพิษปล่อยพิษ อืมปล่อยพิษปล่อยพิษปล่อยพิษ
ว้า ว
ปล่อยพิษ
ถึงถึง
ไม่ถึงหรอกวะไม่ถึงหรอกวะไม่ถึงหรอกวะ
ไม่ถึงอะไร ไม่ เคียวเกี่ยว
ผมเคยเล่นกีตาร์มาก่อนนิ่งไว้
เคียวเกี่ยวหำไปเลย
จุ๊บจุ๊บปิ๊บปุ๊บจุ๊บปั๊บ
ไปเลยเคียวเกี่ยว
ตุ๊บปรุปิกุตุกุตะ
เคียวเกี่ยวหำ
ตือรู้จักเปล่าฟังเพลงไม่เคยฟังเพลงเปล่า
ติดฉือ
อ่า
เออติดฉือไปดิ
อ่า อ่า อ่า
ติด
อ่า
ฉืออุ้ยดีอี
ติดชื่อขี้แตก
เอ้ยดีนะกลางโลก
ป้า เออคลิปนี้เสียงดังหน่อยนะครับ
กล้วย
กล้วยกล้วยอ่ะอุ้ยหมุนติ้วๆเลย
ไอ้กล้วย
หมุนติ้วๆเลยอีอี อ
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยช่วยด้วย
ี ฟี ฟี ฟี
กล้วย ไปเลย
มันนานเกิน ฟี
ไอ้กล้วย
ฟี
ไอ้กล้วยติด แล้วไงแล้วไงอย่าดูถูก
ฟีฟี
อย่าดูถูก
รู้เปล่าเคยเป็นลินจามก่อนนิ่งไว้
ไม่เคยเว้ยดีกี่ว้าย
นิ่งไว้นิ่งไว้สแปมสแปม
ว้าย จะแบบผ้าเหอะรีวายเอ็กซ์แมนเหรอจะสู้ไอ้กล้วย
ตัว ด้วยด้วย
รีวายเหรอจะสู้ไอ้กล้วย
กล้วยบ้านผมไม่ใช่แบบนี้กล้วยบ้านผมไม่ได้ระเบิดว้าตกล็อกพอดีเลยอ่ะ
ระเบิด ไอ้กล้วย
ไอ้กล้วยอ่ะไอ้กล้วยไอ้กล้วย
หนีหนีไอ้กล้วย
นี่ไอ้กล้วยช่วยด้วยไอ้กล้วยอย่าเพิ่งมาไอ้กล้วยโอ้
ทีนึงทีนึง
ยตาย ตาย
ไอ้กล้วย
โอ้ยยิงตายแล้วเลยอ่ะ
โดนไอ้กล้วย
มาดูดูดู
โอ้
ดูดู ดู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 
ขอบมาไปละ
มามา
ว้าว
มามาอู้อู้อู้อุ้ย
โอ้ไปเลย
ทันจิโร่ทันจิโร่ทันจิโร่อ้า
ไปเลยไปเลย อุ้ยเกาะไม่ทัน
อุ้ยสแปมเอ้ยไม่ใช่
ทำแผล
เลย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 ว้ายดีไฟ นี่เสียดายไม่ได้มีเครื่องวาร์ป
ตึ๊บหลบ
ตื้อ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 
ตึ๊บแล้วโอ้โอ้อย่าหยุด
ลากเลยลากไปเลย
หอกหักไอหอกหัก หอกหักไหมล่ะ
ตื้อตื้อตื้อ
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตื้อ แน่จริงก็เข้ามาสิ
ไปแล้ว
ตื้อ ตื้อ
แน่มาโอ้ไม่เอาแบบนี้โอ้ยเกือบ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 
แม่
จิ้มเลยอย่ามาร้องหาแม่ เฮ้ย
ชิซแมนชิซแมน
แปะอุ้ยเข้าหัว
ชิซแมน ไฮ วะอืม
เทพทอเทพทอ เทพทอน้อง
ผมไม่ตาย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 
มาเหอะเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะตายเปิดช่องโหว่อย่างงี้
อี อี อีอ้า
แปะลงไปลงหัว
อ้าหนูกระโดดอ้าช่วยด้วยอ้า
เข้าตูดอัดตูดอัดตูด กัปตันอเมริกา
ปิว หนูกระโดดอ้าว
อ้าวโดนระเบิดเลย
ปิวตูม
อุ้ยปล่อยคลื่นคลื่นอะไรเอ่ยคลื่นพลังบุญ
คลื่น ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นอี
เออ
อุ้ยโดนไหมโดนไหมโดนไหมปล่อยคลื่น
คลื่นเลยเป็นไงล่ะคลื่นไหมล่ะ คลื่นเลยคลื่นเลย
มา ผมจะเป็นแจ็คสเปโร่
เห็นแล้ว เป็นแจ็คสันหวัง
เออผมจะเป็นแจ็คสันหวังยิงอัดตูดปิ้ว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 
โอ้ยไอ้กล้วยมันโดนยิง ไอ้กล้วยโดนยิงไปเลย เออโดนดัดท้ายเป็นไง ปิดชอบ
ผมเป็น
ติดชื้อโดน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  ตูตูเลย
ว้าว
อะไรวะ
สปอนเซอร์เอ็นแน่เอ็นแน่ ยิงที่อื่นหรือเปล่าไอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยช่วยชีวิตโอ้มันหายอ่ะ
ปิว
กล้วยกล้วยเพื่อนรักเลย
สปอนเซอร์
รอบที่สี่แล้วนะเพื่อน รอบที่ห้าแล้วมั้งไอ้กล้วย
เคยทำไอ้ผิดหวัง เคยทำให้พี่นิวผิดหวังเอ้ยอย่าลืมไปกด แป๊บนึงครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง
โอ้ ไม่ต้องกดยังไม่ทำช่องใหม่
อ๋อเหรอไอช่องหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่นิดนึง
กัดหูไหม
อีอี
จะจะจะยิงโอ้โหไปโดน
อันนี้ทันทีจะเราใหม่ๆอุตุตีอูตาตุติตาตูต
ยิงโดนีโดนโดน
ซูต
อย่ามา
ี
สู
สู้
ซ่า
สู้ปะตะกา
ปัตกี้
เออแป๊บนึงครับ อีกตาหนึ่งก็จะจบแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอย่างเท่
สำหรับผม
อย่างพระเอก
พระเอกหนังจีน
หนังปก
เอาโปะ
มา
สติขาดำว้า
skill สอง โอ้ไม่ใช่ สัตว์
เล่นจี
skill สอง
อือ
ว้าว
เออสติตายนะ
ขึ้นก่อน
อุ้ยไม่โดนดิ ผม
skill หนึ่ง
ไอ้เสียดเสียดเสียดหำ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 
เอ้ย skill สองโอ้ไม่โดนได้ก็ตายแล้วเมื่อกี้ ลางไม่ดีอีกแล้ว แล้วบอกตาหนึ่ง
อ้าวจบไปแล้วครับ หยอกหยอก
จุดจุดจุดเอ้ยบัวขาวบัญชาเมฆกันน้อง
อุ้ยขาไปเจอแม่กันน้อง
บัวขาวบัญชาเมฆ
น้องต้องเข้าใจพี่หน่อย
ว้าว
น้องน้องเคยโดน
Let it burn Let it burn อีกล้วย
ไอติมไอติมไอติม
อีกกล้วย
ไอ้กล้วย
อีกล้วยเป็นว้าวเกือบ
เฮ้ย ยอมตาย ยอมตายดีกว่าไม่อยู่กับไอ้กล้วย ไอ้กล้ว
ไอ้กล้วยไปอีกลูก
ย อยากเล่นไอ้กล้วยอ่ะ
ไม่ต้องมา
มาอูอีอาอูอีอาอูอีอา
โอ้โห
อู
ไปดีกว่า
อีอาอูอีอาอูอีอาอูอีอา
อันตรายเออไม่ต้องมา กางโล่เพื่อ เอาระเบิดไป
อู
ว้าว
อูอู
เคาะหัวเอาพิกตันไป
อู อู อูไม่โดนไม่โดนเออ
ตายนะตายนะตายนะ เอาไปกันหนึ่งจึ๊บเจ็บโจ
อ้าวโอ้ยโอ้ย
เอาอะไรของเขาวะอะไรของเขาอะ
โอ้ อู้
เฮ้ยเขารู้จักเอาตัวรอด
อ้าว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 
เข้า เฮ้ยตูมระเบิดระเบิดเอาไปเลยไปเลย ไปดีมาดีเด้อเออโดนพี่โดนพี่ตันต่อย
อู้
อูอาอีอูอาเออ
อูอีอูอูอาอาตึงตึง
ตึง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  พุ่งกลับ
เป็นไปได้ไงวะ
พุ่งกลับได้เว้ย
อูอู
เอ้ย
อีอูอาอาอือ
ตื้อ บินได้ ฮึ
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 อู้ชูชูชู
อูอา
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยจะตกแล้วเนี่ย อูอาอีอูไอ
เฮ้ยเฮ้ย ตุ้ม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 ี่
โดน น slow motion
อ่าผมจะเป็น
เอออัดกับอัดกองอัดกองตาย
อัดกล่องเหรอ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 
ตาย
ตื่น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 อ่ะ
บินตาม
โดนเลยอ่ะ
เมื่อไหร่จะจบ
อ่ะจบคลิปหยอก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  คลิปแบบนานๆเลยเป็นคลิปวัชกิจ
เฮ้ยฮึบตกกล้วย คลิปก็ไม่ตัดยังจะอัดนานอีกว้าว
เรียบร้อยชนะครับ อุเทียที โอ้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 จบไปแล้วหยอกหยอก โอเค
จบแล้วครับ บ๊ายบาย
จบแล้วครับบ๊ายบายเอออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเออแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย